เดือดร้อนร้านป้ายแล้วค่ะงานนี้งงสิคะว่าจะเดือดร้อนยังไง เพราะดิฉันต้องมาหาคำตอบอีกค่ะ ว่าวันนี้กับข้าวมื้อดึกของดิฉันจะจบด้วยกับข้าวหรือกับแกล้มก่อนอื่นค่ะต้องขอขอบคุณเจ้าของแบรนด์นี้เลยยำแซ่บน้ำยำสำเร็จรูปที่เขาการันตีมานักหนาเลยค่ะว่าแซ่บมากลูกค้านะคะ เลือกทำฉลากสินค้าค่ะ โปร 499 บาท สุดคุ้ม คุ้มแรกค่ะ ทางร้านนะคะ ออกแบบให้ลูกค้าแบบฟรี ๆ ไปเลยค่ะ ตั้งแต่ตารางเมตรแรก คุ้มที่ 2 คือถ้าเกิดลูกค้าสั่ง 2 ตารางเมตรขึ้นไป ทางร้านส่งให้ฟรีเลยค่ะ เอาค่ะ วันนี้บอกเลยเราต้องมาลุ้นกันแล้วว่า น้ำยำแซ่บสำเร็จรูปวันนี้จะพาเราแซ่บแค่ไหนและแซ่บไปกับเมนูอะไร ไปดูเลย และนี่คือคำตอบค่ะของยำแซบน้ำยำสำเร็จรูปวันนี้ค่ะบอกเลยว่าแซบเดี๋ยวทางร้านจะลง ID พร้อมเบอร์โทรใต้โพสต์เลยลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจยำแซบน้ำยำสำเร็จรูปเนี่ยสามารถติดต่อได้เลย สุดท้ายนี้ค่ะทางร้านขอฝากช่างปุ๊กทำป้ายเครือสหพัฒน์ค่ะ เราบริการทุกงานป้ายค่ะไม่ว่าลูกค้ากำลังมองหางานป้ายประเภทใดเช่น ไวนิล inkjet สติกเกอร์ พิมพ์สติกเกอร์ตัด สติกเกอร์ฉลากสินค้า หรือว่าจะเป็นงานป้ายตู้ไฟ ป้ายอักษรโลหะ ไฟออกหน้า ไฟออกหลัง หรือว่าจะเป็นอักษรใดๆก็ตาม ป้ายบริษัทนะ หรือว่าเป็นป้ายห้างร้านหน้าร้านใดๆก็แล้ว แต่สามารถ inbox มาได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ยังไงพวกเรารอให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ